อ่านพระสุตตันตปิฎก คัมภีร์ที่หนึ่งนิกายที่สอง ทีฆนิกายมหาวรรคเล่มหนึ่งมหาปรินิพพานสูตรตอนว่าด้วยเรื่องนางอัมพปาลีคณิกา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อโสสิโคอัมพปาลีคณิกาภควากิระเวสาลิง อนุปัตโต เวสาลิยังวิหารติไมหังอัมภวเนติ อัทโคอัมพปาลีคณิกาภัทธานิภัทธานิญาณานิ โยชาเปตวาภัทธังญาณังอภิรูหิตวา ภัทเทหิภัทเทหิญาเนหิเวสาลิยานิยาสีติณ บัดนี้อาตมภาพจะได้แสดงมหาปรินิพพานสูตรกันที่สามสิบหก ว่าด้วยนางอัมพปาลีคณิกาและเรื่องกษัตริย์ชาวลิจฉวีสืบต่อไป ตามพระบาลีอรรถกถาธรรมัถาธิบาย เพื่อให้เป็นประโยชน์แก่พระพุทธศาสนาและพุทธศาสนิกชนทั้งหลายตามสมควรแก่การฟังพระสัทธรรมเทศนา ตอนบาลีดำเนินความตามวาระพระบาลีอันมีในมหาปรินิพพานสูตรที่สามซึ่งได้ยกขึ้นไว้เป็นเบื้องต้นแห่งพระเทศนานั้นว่า นางอัมพปาลีคณิกาได้ยินว่าสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ซึ่งเป็นพระพุทธเจ้าของเราเหล่าพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย เสด็จถึงเมือง เวสาลีแล้วประทับอยู่ที่สวนมะม่วงของตน ในคราวนั้นนางอัมพปาลีคณิกานั้นจึงให้นาย อุทยานของตนเทียมยานที่ดีๆเป็นอันมาก แล้วขึ้นสู่ยานที่ดีๆออกจากเมืองเวสาลีในที่ในไปที่สวนมะม่วงของตน ครั้นถึงแล้วจึงลงจากยานเดินเข้าไปเฝ้าสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ถวายบังคมแล้วก็นั่งลงในที่สมควรแก่ตน สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้ทรงทศพลญาณก็ทรงแสดงธรรม โปรดนางอัมพปาลีคณิกาให้ได้ความรู้ความเห็นอันดี ให้ถือมั่นดีให้เอาให้องอาจกล้าหาญดีให้ร่าเริงบันเทิงใจดีครั้นนางอัมพปาลีคณิกาได้สดับพระธรรมเทศนาของสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ให้ความรู้ความเห็นอันดีได้ถือมั่นดี ได้องอาจกล้าหาญดีไม่ได้ร่าเริงบันเทิงใจดีดังนั้นแล้ว จึงทูลอาราธนาสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าว่าข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้า ขอพระผู้มีพระภาคเจ้าจงทรงรับภัตตาหาร ของข้าพเจ้าของข้าพระองค์ในวันพรุ่งนี้ เช้าพร้อมด้วยเหล่าพระภิกษุสงฆ์เถิดพระเจ้าข้า สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าก็ทรงรับด้วยอาการนิ่งอยู่ เมื่อนางอัมพปาลีคณิกาทราบว่าสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงรับอาราธนาแล้ว จึงลุกขึ้นถวายบังคมลาทำประทักษิณแล้วก็กลับไป ในคราวนั้นพวกกษัตริย์ลิชวีชาวเมืองเวสาลีก็ได้ทราบว่าสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จถึงเมืองเวสาลีแล้ว ประทับอยู่ที่สวนมะม่วงแห่งนางอัมพปาลีคณิกาครั้นทราบถึงดังนี้แล้วจึงให้เทียมยานที่ดีๆมีจำพวกเป็นมีจำนวนเป็นอันมาก แล้วขึ้นสู่ยานที่ดีๆออกจากเมืองเวสาลี ในกษัตริย์ลิชวีเหล่านั้นกษัตริย์ลิชวีบางพวกก็ประดับประดาด้วยเครื่องประดับสีเขียว นุ่งห่มผ้าสีเขียวบางพวกก็นุ่งห่มผ้าสีเหลือง ประดับด้วยเครื่องประดับสีเหลืองบางพวกก็นุ่งห่มผ้าสีแดง ประดับด้วยเครื่องประดับสีแดงบางพวกก็นุ่งห่มผ้าสีขาวประดับประดาด้วยเครื่องประดับขาว ดูแพรพันอร่ามตา ฝ่ายว่านางอัมพปาลีก็ทำให้เพลารถ ล้อรถแอกรถกระทบกับเพลารถและล้อรถแอกรถ พวกของพวกกษัตริย์ลิชวีหนุ่มๆไป ในคราวนั้นพวกกษัตริย์ลิชวีหนุ่มๆนั้นจึงกล่าวขึ้นว่าเฮ้ยนางอัมพปาลีเหตุไรเจ้าจึงทำให้เพลารถล้อรถแอกรถ กระทบกับเพลารถล้อรถและแอกรถของลิชวีหนุ่มๆทั้งหลายดังเช่นนี้ นางอัมพปาลีจึงบอกว่าข้าแต่พระลูกเจ้าทั้งหลาย พระบัดนี้ข้าพเจ้าได้นิมนต์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า เพื่อให้เสด็จเข้าไปเสวย ที่บ้านของข้าพเจ้าในวันพรุ่งนี้เช้า พร้อมกับพระภิกษุสงฆ์แล้วพวกกษัตริย์ลิจฉวีจึงกล่าวขึ้นว่า ดูก่อนนางอัมพปาลี เจ้าจงให้ภัตตาหารอันนี้แก่พวกเราด้วยทรัพย์แสนหนึ่งเถิด นางอัมพปาลีจึงตอบว่า ถึงพระลูกเจ้าทั้งหลายจักยกเมืองเวสาลีพร้อมทั้งอาหารให้แก่ข้าพเจ้าก็ดี ข้าพเจ้าก็จักไม่ยกภัตตาหารอันประเสริฐนั้นให้แก่ท่านทั้งหลายครั้งนั้น พวกกษัตริย์ลิจฉวีจึงดีดนิ้วมือว่านางอัมพปาลีชนะพวกเรา พวกเราพ่ายแพ้นางอัมพปาลีแล้วครั้งนั้นพวกกษัตริย์ลิจฉวีได้พากันเสด็จไปที่สวนมะม่วงแห่งนางอัมพปาลี สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ทอดพระเนตรเห็นพวกกษัตริย์ลิจฉวีเหล่านั้นกำลัง กำลังมาแต่ไกลจึงตรัสแก่ภิกษุทั้งหลายว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุเหล่าใดไม่เคยเห็นเทพยเจ้าชาวดาวดึงส์ภิกษุเหล่านั้นจงดูพวกกษัตริย์ลิจฉวีนี้เถิด เพราะพวกกษัตริย์ลิจฉวีนี้คล้ายคลึงกันคล้ายคลึงกับพวกเทพยเจ้าชาวดาวดึงส์ ครั้งนั้นพวกกษัตริย์ลิจฉวีเหล่านั้นก็พากันลงจากยานเดินเข้าไปเฝ้าสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ถวายบังคมแล้วก็นั่งลงในที่สมควรแก่ตนสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงทรงแสดงธรรมโปรดพวกกษัตริย์ลิจฉวีเหล่านั้น ให้ได้ความรู้ความเห็นอันดีให้ถือมั่นดี ให้องอาจกล้าหาญดีให้ร่าเริงบันเทิงดี ครั้นแล้วพวกกษัตริย์ลิจฉวีเหล่านั้นจึงกราบทูลว่าข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้า ขอพระผู้มีพระภาคเจ้ากับเหล่าพระภิกษุสงฆ์จงทรงรับภัตตาหารของพวกข้าพระองค์ทั้งหลายในวันพรุ่งนี้เช้าด้วยเถิดพระเจ้าข้าสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสว่าเราตถาคตได้รับนิมนต์สำหรับภัตตาหารในวันพรุ่งนี้เช้าของนางอัมพปาลีคณิกาแล้ว ครั้งนั้นพวกกษัตริย์ลิจฉวีนั้นก็ได้พร้อมกันดีดมือนิ้วมือขึ้นอีกเป็นวาระที่สองว่านางอัมพปาลีได้ชนะพวกเราแล้ว พวกเราพ่ายแพ้นางอัมพปาลีแล้ว พวกกษัตริย์ลิจฉวีพากันลุกขึ้นถวายบังคมลา ทำประทักษิณแล้วกลับไปในเวลาสิ้นราตรีวันนั้น นางอัมพปาลีคณิกา ให้จัดแจงอาหารที่ประณีตในสวนของตนเสร็จแล้วจึงใช้ให้คนไปกราบทูลเวลา แด่สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าว่าข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้า ถึงเวลาเสด็จแล้วอาหารเสร็จแล้วพระเจ้าข้า ฝ่ายสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงทราบจึงทรงบาตรจีวรเสด็จไปในที่เลี้ยงดูของนางอัมพปาลีคณิกา พร้อมด้วยพระภิกษุสงฆ์ครั้นเสด็จถึงแล้วก็ประทับบน บนบัญญัตตาอาสน์ ฝ่ายนางอัมพปาลีคณิกาก็อังคาสเลี้ยงดูพระภิกษุสงฆ์ มีพระพุทธองค์เป็นประธานด้วยอาหารอันประณีตให้อิ่มน้ำสำราญด้วยมือของตน ครั้นเสร็จการฉันแล้วนางอัมพปาลีคณิกาจึงนั่งลงที่อาสนะสงฆ์อาสนะต่ำเนี่ย อ่านสมควรแก่ตนแล้วกราบทูลว่าข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้า หม่อมฉันขอถวายสวนมะม่วงนี้แก่พระภิกษุสงฆ์ มีองค์พระพุทธเจ้าเป็นประธานสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าก็ทรงรับ สวนมะม่วงของนางอัมพปาลีคณิกาเพื่อให้เป็นอารามสำหรับพระภิกษุสงฆ์ทั้งหลายสืบต่อไป ครั้นแล้วสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงทรงแสดงธรรมไปรดนางอัมพปาลีคณิกาให้ได้ความรู้ความเห็นอันดี ให้เกิดให้ถือมั่นดีให้องอาจกล้าหาญดีให้ร่าเริงบันเทิงใจดีและเสด็จลุกขึ้นจากที่ประทับไป ในคราวที่สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ที่สวนมะม่วงแห่งนางอัมพปาลีคณิกาใกล้เมืองเวสาลีนั้น ก็ได้แสดงไตรสิกขาเป็นส่วนมากแก่ภิกษุทั้งหลายว่าศีลเป็นอย่างนี้สมาธิเป็นอย่างนี้ปัญญาเป็นอย่างนี้สมาธิที่ศีลอบรมแล้วย่อมมีพลานิสงส์มาก ปัญญาที่สมาธิอบรมแล้วย่อมมีพลานิสงส์มากจิตที่ปัญญาอบรมแล้ว ย่อมพ้นจากอาสวะทั้งหลายคือกามาสวะภวาสวะอวิชชาสวะดังนี้สิ้นเนื้อความในพระบาลีเพียงเท่านี้ ตอนอรรถกถาต่อไปนี้เป็นเนื้อความในอรรถกถา แห่งมหาปรินิพพานสูตรในคัมภีร์สุมังคละวิลาสินีว่าพวกกษัตริย์ลิจฉวีนั้นบางจำพวกมีสีเขียว คือฉาบไล้ร่างกายด้วยสีเขียวบางจำพวกก็มีสีเหลืองสีแดงสีขาวด้วยการฉาบไล้ร่างกาย ทั้งเครื่องนุ่งห่มและเครื่องประดับก็ล้วนแต่มีสีอย่างเดียวกันตลอดถึงรถก็ประดับด้วย คำว่าดาวดึงส์นั้นแปลว่าสามสิบสาม เห็นปะ แม้แก้วสีเขียว ประดับด้วยแม้แก้ว ประดับด้วยแก้วสีเขียวเดี๋ยวนะประดับแก้วสีเขียวแก้วมณีสีเขียว หุ้มด้วยผ้าสีเขียวมีธงสีเขียวเทียมด้วยม้าสีเขียวอันประดับด้วยเครื่องประดับเครื่องประดับสีเขียว ส่วนพวกที่สีเหลืองสีแดงสีขาวก็เหมือนกันเทพเจ้า เทพเจ้าเจ้าดาวดึงส์ทั้งหลาย มีรูปร่างอันงดงามน่าเลื่อมใสพอใจมีสีกายต่างๆกันฉันใด พวกกษัตริย์ชาวพวกกษัตริย์ชาวลิจฉวีที่ออกไปเฝ้าสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าในคราวนั้น ก็มีรูปร่างอันสวยงามมีผิวพรรณต่างๆกันคล้ายกับเทพเจ้าชาวดาวดึงส์ฉันนั้น มีคำปุจฉาว่าสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสห้ามไม่ให้ภิกษุทั้งหลายถือนิมิตในเรื่องรูปเสียงกลิ่นรสผฏฐัพพะธรรมารมณ์ ที่พบปะด้วยตาหูจมูกลิ้นกายใจไว้ในพระสูตรอื่นๆมากกว่าร้อย แต่เหตุไรในที่นี้สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงทรงชักนำให้ภิกษุทั้งหลายถือนิมิตในรูปเสียงกลิ่นรสผฏฐัพพะธรรมารมณ์มีคำวิสัชนาว่าสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงมุ่งให้เป็นประโยชน์แก่ภิกษุทั้งหลายบางจำพวก กล่าวคือภิกษุบางจำพวกซึ่งตามเสด็จไปนั้นได้ย่อหย่อนความเพียรก็มี เมื่อสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสสั่งให้ภิกษุเหล่านั้นดูพวกกษัตริย์ลิจฉวีในคราวนั้นแล้ว ก็จะทำให้ภิกษุเหล่านั้นเกิดความอุตสาหะในทางสมณธรรมว่าภิกษุทั้งหลายผู้ทำสมณธรรมด้วยความไม่ประมาทอาจได้อิสริ อิสริยสมบัติเช่นนี้โดยง่าย อีกอย่างหนึ่งการที่สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสสั่งให้ดูพวกกษัตริย์ลิจฉวีว่าคล้ายกับเทพยดาเจ้าชาวดาวดึงส์ ชาว เทพเจ้า ดาวดึงส์สวรรค์นั้นพิมพ์ผิดนะครับ เพื่อจะทรงแสดงอนิจจลักษณะภิกษุเหล่านั้นทั้งสิ้น จะมีความพินาศจะถึงความพินาศด้วยอำนาจแห่งความหนาขึ้นแห่งกิเลสในไม่ช้า ส่วนภิกษุทั้งหลายที่มีใจมั่นคงความพินาศ แห่งสิริสมบัติเช่นนี้ก็จะปรากฏมีดังนี้แล้ว ก็จะบรรลุถึง พระอรหันต์พระอรหัตติสัมพิทา เพราะฉะนั้นสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงได้ตรัสสั่งให้ดู ซึ่งกษัตริย์ลิจฉวีเหล่านั้นตามที่แสดงมา มีคำปุจฉาว่าพวกกษัตริย์ลิจฉวีทราบว่านางอัมพปาลีได้นิมนต์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้วเหตุไรจึงนิมนต์อีกเล่ามีคำวิสัชนาว่า พระพระเพราะกษัตริย์เหล่านั้นไม่ทรงเชื่ออย่างหนึ่งเพราะกษัตริย์เหล่านั้นทรงเห็นว่าเป็นธรรมเนียมอย่างหนึ่ง คือกษัตริย์ลิจฉวีเหล่านั้นทรงพระดำริว่านางอัมพปาลีคณิกาเป็นหญิงนักเลง ถึงไม่ได้นิมนต์อาจกล่าวว่านิมนต์ก็ได้การฟังธรรมแล้วนิมนต์ในเวลาจะกลับไปอีกนั้น เป็นธรรมเนียมของคนทั้งหลายในคราวนั้นดังนี้สิ้นเนื้อความในอรรถกถาตอนนี้เพียงเท่านี้ ตอนธรรมถาธิบาย ต่อไปนี้เป็นเนื้อความในธรรมถาธิบาย คำว่าเทพยเจ้าดาวดึงส์ ชาวดาวดึงส์ออกไปอีก ตามสมควรแก่เวลาเพื่อให้เป็นที่เข้าใจแก่ผู้ฟังทั้งหลายโดยพิสดารว่า เทพเจ้าชาวดาวดึงส์นั้นเป็นอย่างไร ตามที่มีหลักฐานปรากฏมาในคัมภีร์ต่างๆมีมหาปรินิพพานสูตรคัมภีร์ทีฆนิกายมหาวรรคนี้เป็นต้น กล่าวคือมหาปรินิพพานสูตรนี้ว่าพวกกษัตริย์ลิจฉวีบางพวกมีสีเขียว มีเครื่องนุ่งห่มสีเขียว มี เครื่องประดับสูตรนี้ มันยังก็ตามหลักฐานปรากฏในคัมภีร์ต่างๆมีมหาปรินิพพานสูตรคัมภีร์ทีฆนิกายมหาวรรคนี้เป็นต้น กล่าวคือในมหาปรินิพพานสูตรนี้ว่าพวกกษัตริย์ลิจฉวีบางพวกมีสีเขียว มีเครื่องนุ่งห่มสีเขียวมีเครื่องประดับสีเขียวบางพวกก็มีสีเหลือง มีเครื่องห่มนุ่งห่มสีเหลืองมีเครื่องประดับสีเหลือง บางพวกมีสีแดง มีเครื่องประดับสีแดงมีเครื่องประดับสีแดง มีเครื่องนุ่งห่มสีแดงมีเครื่องประดับสีแดงบางพวกเอ่อมีสีขาวมีเครื่องประดับสีขาวมีเครื่องนุ่งห่มสีขาว ซึ่งสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่าคล้ายกับเทพยเจ้าชาวดาวดึงส์ดังที่แสดงมาแล้วนี้นั้น ข้อนี้ผู้ที่ไม่เคยสดับเรื่องเทพยเจ้าชาวดาวดึงส์ก็ย่อมไม่เข้าใจกว้างขวาง จึงจำเป็นต้องแสดงเรื่องเทพยเจ้าชาวดาวดึงส์ต่อท้ายพระธรรมเทศนากันนี้ว่า เทพยเจ้าชาวดาวดึงส์นั้นได้แก่เทพบุตรเทพธิดาทั้งหลายอันมีในดาวดึงส์สวรรค์ ซึ่งเป็นสวรรค์ชั้นที่สองสูงกว่าสวรรค์ชั้นแรกคือชั้นจตุมหาราชิกา อันสูงขึ้นไปจากพื้นแผ่นดินนี้ได้ แปดหมื่นสี่พัน โยชน์ คือวัดแต่พื้นดินที่เราอยู่นี้ขึ้นไปถึงสวรรค์ชั้นแรก คือชั้นจาตุมหาราชิกาขึ้นไปถึงสวรรค์ชั้นดาวดึงส์นั้นอีก ห้าหมื่นแปดพัน โยชน์ ในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์นั้นมีพระอินทร์เป็นใหญ่ พระอินทร์นั้นมีเวชยันตปราสาทสูงพันโยชน์ แล้วด้วยแก้วเจ็ดประการมีนางฟ้าสองโกฏกึ่งเป็นบริวาร มีพระชนมายุอยู่พันปีทิพย์ คิดเป็นปีในมนุษย์ได้เก้าโกฏหกล้านปี เทพบุตรเทพธิดานั้นๆก็มีกำหนดอายุเหมือนกัน แต่บางองค์ก็จุติในเวลาสิ้นอายุ คือองค์ที่มีบุญน้อยก็จุติก่อนสิ้นอายุ องค์ที่มีบุญมากก็จุติในเวลาสิ้นอายุ บางองค์ยังไม่สิ้นบุญไม่สิ้นอายุ แต่ก็จุติด้วยความโกรธก็มี จุติด้วยลืมบริโภคอาหารก็มี <coughs> สวรรค์ชั้นดาวดึงส์นั้นกว้างหมื่นโยชน์ คือวัดแต่ประตูทางตะวันออกจดประตูทางตะวันตกได้หมื่นโยชน์ วัดแต่ประตูทางทิศเหนือถึงประตูทางทิศใต้ ก็ได้หมื่นโยชน์เหมือนกัน <coughs> คำว่าดาวดึงส์นั้นแปลว่าสามสิบสาม อธิบายว่าสวรรค์ชั้นนี้มีเทพเจ้าที่เป็นหัวหน้าอยู่สามสิบสามองค์ องค์ใหญ่ที่สุดซึ่งเป็นพระราชาของเทพเจ้าทั้งหลายนั้นเรียกว่าพระอินทร์ แต่คำว่าพระอินทร์นั้นเป็นชื่อที่เราทั้งหลายเรียกกันเท่านั้น แต่จะว่าตามชื่อจริงๆแล้วชื่อว่าท้าวมัคควานบ้าง ชื่อว่าท้าวปุรินทะบ้าง ชื่อว่าท้าวสักกะบ้าง ชื่อว่าท้าววาสวะบ้าง ชื่อว่าท้าวสหัสนัยบ้าง ชื่อว่าท้าวสุชัมบดีบ้าง ชื่อว่าเท วานมินทะบ้าง ชื่อว่าอมรินทาธิราชบ้าง ที่ชื่อว่าท้าวมัคควานนั้น เพราะเมื่อชาติที่พระอินทร์เกิดเป็นมนุษย์อยู่นั้น มีชื่อว่ามัคคมานพ ที่ชื่อว่าปุรินทะนั้น เพราะพระอินทร์ได้บำเพ็ญทานต่างๆไว้ในชาติก่อนๆ ที่ชื่อว่าท้าวสักกะนั้น เพราะพระอินทร์ได้ให้ทาน โดยเคารพในชาติก่อน <coughs> ที่ชื่อว่าท้าวสักกะนั้น เพราะพระอินทร์ได้สร้างศาลาให้เป็นที่พักอาศัยของคนทั้งหลายในชาติก่อน ที่ชื่อว่าท้าวสหัสนัยนั้น เพราะพระอินทร์คิดเหตุผลต่างๆได้โดยเร็วที่สุด ที่คิดเพียงครู่เดียวก็คิดได้ถึงพันอย่าง ที่ชื่อว่าท้าวสหสุชัมบดีนั้น เพราะพระอินทร์เป็นพระสามีของนางสุชาดาที่มีชื่อว่าเทวานมินทะ หรือสมเด็จพระอมรินทาธิราชนั้น เพราะพระอินทร์เป็นใหญ่กว่าเทพยเจ้าทั้งหลายในสองสวรรค์ คือทั้งสวรรค์ชั้นจาตุมและชั้นดาวดึงส์เทพเจ้าอีกสามสิบสององค์นั้น เป็นเทพยเจ้า ที่ได้ร่วมสร้างศาลาด้วยกัน ไว้ในชาติปางก่อน กล่าวคือในชาติปางก่อนนั้นพระอินทร์ได้เกิดเป็นมนุษย์ชื่อว่ามัคคะมานพอยู่ในบ้านอัจจรคาม แขวงมคธประเทศได้มีความคิดพิเศษแปลกจากคนทั้งหลายอยู่หลายประการ เป็นต้นว่าชอบปัดกวาดตามหนทางและได้ต้นไม้และใต้ต้นไม้อันเป็นที่พักพาอาศัยของคนทั้งหลายให้สะอาด ครั้นต่อมาก็ได้คิดทำมังคาขึ้น กับพวกพรรคพวกอีกสามสิบสามสิบสองคน และได้สร้างศาลาขึ้นหลังหนึ่งเพื่อให้เป็นที่พักพาอาศัยของคนทั้งหลายในมันคาสีแพร่ง เวลาสร้างศาลาเสร็จแล้วมัคคมานพที่เป็นหัวหน้านั้นได้ปลูกไม้ทองหลางขึ้นไว้ที่ศาลาต้นหนึ่ง กับได้วางแผ่นศิลาไว้ที่โคนต้นไม้ทองหลางนั้นเพื่อให้เป็นที่นั่งของคนทั้งหลาย ศาลาหลังนั้นแบ่งเป็นสามส่วนคือสำหรับพวกผู้ดีมีทรัพย์มาพักอาศัยนั้นพวกหนึ่งส่วนหนึ่ง สำหรับคนขัดสนจนทรัพย์ มาพักอาศัยนั้นส่วนหนึ่งสำหรับคนเจ็บไข้มาพักอาศัยนั้นอีกส่วนหนึ่ง มหามานพที่เป็นหัวหน้านั้นมีภรรยาอยู่สี่คนชื่อว่านางสุนันทาหนึ่งนางสุจิตราหนึ่งนางสุธรรมาหนึ่งนางสุชาดาหนึ่ง นางสุชาดาได้สร้างช่อฟ้าศาลานางสุนันทาได้สร้างสระโบกขรณีขึ้นไว้ในที่ใกล้ศาลานั้น นางสุจิตาได้สร้างสวนดอกไม้ไว้ในที่ใกล้สระโบกขรณีนั้นนางสุชาดานั้นได้แต่งตั้ง ได้แต่แต่งตัวด้วยถือว่า เมื่อผัวทำก็เหมือนกับตัวทำแล้วก็ไม่ได้ทำบุญสิ่งใดไว้ ในการสร้างศาลาหลังนั้นมีช่างไม้ที่เป็นหัวหน้าอยู่คนหนึ่งกับช้ากับช้างสำหรับบรรทุกเครื่องก่อสร้างต่างๆอยู่อีกเชือกหนึ่ง เมื่อมานพทั้งสามสิบสามคนตายจากชาตินั้นแล้วก็ได้ไปขึ้น ก็ได้ขึ้นไปเกิดในสวรรค์ชั้นที่สอง อันอยู่บนยอดเขาพระสุเมรุซึ่งเดิมทีเป็นที่อยู่ของพวกอสูร เมื่อพวกอสูรเห็นมานพทั้งสามสิบสามคนขึ้นไปเกิดในที่นั้นก็พากันจัดเหล้าทิพย์เลี้ยงดูแต่พระอินทร์ห้ามไม่ให้บริวารดื่ม เมื่อพวกอสูรพากันดื่มเหล้าเมาแล้วพระอินทร์กับทั้งบริวารก็ช่วยกันจับพวกอสูรขว้างลงมาข้างล่าง ตกถึงตีนเขาพระสุเมรุแล้วก็มีเทพนครเกิดขึ้นในท่ามกลางสวรรค์นั้น ก็มีปราสาทสำหรับมานพที่เป็นหัวหน้าอีกหลังหนึ่งเกิดขึ้นท่ามกลางพระนคร ตั้งแต่นั้นมาสวรรค์ชั้นนั้นจึงเรียกว่าดาวดึงส์ เพราะเป็นที่อยู่ของหมู่เทพพยเจ้าทั้งสามสิบสามองค์ ครั้นต่อมาจึงมีเทพบุตรเทพธิดา <coughs> ไปเกิดอีกเป็นอันมาก ล้วนมีเป็นทิพยสมบัติวิมานปราสาทผิวพรรณวรรณะต่างๆกัน บางก็มีร่างกายรูปลายด้วยผงสีเขียวมีเครื่องนุ่งห่มและเครื่องประดับประดาสีเขียว ตลอดถึงวิมานปราสาทก็สีเขียวบ้างก็มีสีเหลืองบ้างก็มีสีแดง ขาวดูแพรวพราวต่างๆกัน เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงตรัสสั่งให้ภิกษุทั้งหลายที่ยังไม่เคยเห็นเทพเจ้าชาวดาวดึงส์ ได้เล็งแลดูพวกกษัตริย์ลิจฉวี ที่แต่งตัวด้วยเครื่องแต่งตัวอันมีสีต่างๆกันว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุเหล่าใดไม่เคยเห็นเทพเจ้าชาวดาวดึงส์ภิกษุเหล่านั้นจงเล็งแลดูพวกกษัตริย์ลิจฉวี อันมีลักษณะอาการคล้ายกับพวกเทพยเจ้าชั้นดาวดึงส์นี้เถิดดังนี้เป็นอันสิ้นเนื้อความที่ควรยกมาแสดงในธรรมอธิบายต่อท้ายพระธรรมเทศนากันนี้เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉนี้